มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาร์ต พศุตม์ไม่อายทำกินภูมิใจอาชีพเสริม ทอดหมูกรอบขายแล้วก็น้ำพริก แฟนๆแห่อุดหนุนกันเพียบเลยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มนะคะสำหรับอาร์ต พศุตม์ที่รู้กันดีว่าเป็นคนที่ขยันทำงานตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงทำมาหมดแล้วค่ะ จนสามารถปลูกบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้หลังหนึ่งนะคะ เช่นเด็กเสิร์ฟ ดีเจ จนปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นดารานักแสดงในวงการบันเทิงแล้ว ก็ยังมีอาชีพเสริมก็คือการขายหมูทอดกับน้ำพริกฝีมือของคุณแม่ค่ะ ล่าสุดหนุ่มอาร์ตนะคะ ไม่อายทำกินผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ ที่หน้าร้านน้ำพริกฝีมือคุณแม่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ พร้อมกับข้อความระบุว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย ชีวิตอีกมุมของผมพศุตม์บานแย้ม เป็นพ่อค้าหมูกรอบ คุณชายหมูกรอบ โคตรมัน สองวัน ร้อยโล หมดเกลี้ยง รอผลิต สาม วันครับ หมูกรอบ ขั้นตอนมันเยอะกว่าจะได้กินเรียนรู้ความผิดพลาดและจะแก้ไข ไม่ให้มีที่ติให้เร็วที่สุด หมูกรอบไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งการทำทั้งการทอดไฟเท่าไหร่ ยังไง เวลาเท่าไหร่ รายละเอียดเยอะมากๆ แต่สนุกกับการเรียนรู้มากๆ วันนี้ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยครับ แต่หวังว่าจะกลับมาหาเราอีกกราบแบบงามๆ ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับ คลิปล่าสุดจะล้านวิวแล้ว เจอกันวันอังคารครับ ขอบคุณอาร์ต พศุตม์นะคะ ไม่อายทำกิน ภูมิใจอาชีพเสริม ทอดหมูกรอบขาย แล้วก็น้ำพริก แฟนๆแห่อุดหนุนกันเพียบเลยค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพรุ่งนี้ไปอุดหนุนนะคะ ทานแล้วอร่อยมาก พี่อาร์ตไว้หนูไปซื้อใหม่นะคะ ร้านอยู่ไหนครับ ต้องลองแล้วล่ะ พี่อาร์ตขยันมากๆ น่ารักมากเลยครับ เป็นผู้ชายที่ขยันมากๆ ชื่นชมจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ